Tama and passenger name Akash.
ขึ้นมาก็ดูเศร้าแบบนี้ คงจะมีไม่กี่เรื่องหรอกที่ทำให้คนคนหนึ่งออกมาเที่ยวคนเดียวได้ แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าทริปนี้เป็นการออกเดินทางแบบไม่ตั้งใจอะไรมาก หลังจากที่ผมลาออกจากงานประจำ เลยต้องทำให้ผมออกเดินทางคนเดียว ผมไม่ได้มีแผนใดๆทั้งสิ้นว่าจะไปไหน แต่สุดท้ายใจมันบอกให้ผมมาที่ชุมพรและระนอง ผมออกเดินทางคนเดียว เดินทางในรูปแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน และทันใดที่เครื่องบินแตะลงพื้นดิน ผมก็ได้รับการต้อนรับด้วยสายฝนที่โปรยปรายลงมา ทำให้ผมรู้แล้วว่า จังหวัดที่ผมกำลังมาเนี่ย เขาเรียกกันว่า ฝนแปดแดดสี่ ชุมพรเป็นที่แรกของทริปนี้ที่ผมจะฝากชีวิต พร้อมกับไดอารี่หนึ่งเล่มที่จะอยู่เป็นเพื่อนผม ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น หรือความสุขที่กำลังจะเจอ ผมจะนำทุกอย่างเล่าผ่านสมุดเล่มนี้ ผมช้าไปหนึ่งก้าวในการจองรถตู้เข้าสู่อำเภอเมือง
คิวรถตู้ที่จะนั่งจากสนามบินชุมพรไปเมือง รถหมด ตอนนี้งานเข้าแล้วว่าจะหารถอะไรไปเมือง จะเช่ารถไปคือของพลอย ก็แพงเกิน เพราะเป็นเหมาคันคันเดียว ต้องหาวิธีการหารถสาธารณะเข้าเมืองด้วยราคาถูกที่สุด นี่คือปัญหาของผมที่เจอครั้งแรกของการเที่ยวชุมพรละโดยตรงแล้วอย่างนี้ทางเจ้าที่จะช่วยผมได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ดูแล
แบบราคาครับ ถ้าสามร้อยนี่คือไปสิบกิโลเลยเหรอครับ
เกือบเกือบค่ะจากที่นี่ไปอะค่ะก็คือเจ็ดเจ็ดกิโลได้
สามารถ ราคานี่ลดลงหน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองคุยกับเขาเองได้นะคะเพราะเขาก็ไม่ได้มีมีอะไรที่ข้างข้างนอกที่ที่ต้องไปใช่ค่ะ
หรือว่าไม่ได้เลยครับ ได้อ๋อ อ๋อที่ต้องไปอ๋อได้ครับ
เราจะไปประทิวนี่แหละ เออถ้าถ้าเอาไปฝากรถตรงประทิวอะได้ แต่ถ้าเข้าเมืองนี่ยังไม่ได้เข้า
เจ้าหน้าที่เข้าไม่ได้เลยเพราะยังอยู่ในลำ
ทิ้งทิ้งผมที่ท่ารถตู้สักที่หนึ่งได้ไหมครับ
ค่ะค่ะได้
ให้ผมไปต่อก็ได้ครับ แต่แต่ผมอยากรู้ว่าผมต้องเสียเท่าไหร่อะครับ
เข้าอันนี้ปะเข้าเข้า
เดี๋ยวมีรถตู้วนมารับ โดยมีเจ้าหน้าที่ที่ผมคุยกับเขาทั้งสามท่านเขาประสานให้ ก็เดี๋ยวนั่งรถตู้กลับไปที่เมืองต่อจากปะทิวไปเมือง
แค่เริ่มต้นผมก็รู้สึกท้อใจซะแล้ว แต่ปัญหามีให้เราไว้แก้ไขไม่ใช่หรอ เพราะเส้นทางนี้มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
สวัสดีครับ ใช่ที่ไป อันนี้ไปส่งผมที่ไหนนะครับ
ไปชุมพรใช่ไหมลงไปลงแถวไหนดีครับ
รถรถไฟอะครับ เขาบอกว่ามอไซค์ผมอยู่ที่รถไฟครับ เขาบอกให้ไปลงที่รถไฟชุมพรนะครับ
อ๋อสถานีชุมพรสถานีรถไฟชุมพรนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้ครับ เมื่อกี้
อันนี้ต้องมีรับคนอีกไหมครับ หรือว่าไม่มี
เดี๋ยวผมแวะไปที่คิวแป๊บหนึ่ง
อ๋อได้ครับ
คิวเพิ่งเพิ่งจะเริ่มอะครับเนี่ยครับเพิ่งจะมีผู้โดยสารเอาไม่ใช่ นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาเหมือนกันเลยครับตั้งแต่โควิดระบาดก็เงียบหายเงียบไปนะ
เงียบเลยใช่ไหมครับ
เงียบมาก เนี่ยเพิ่งจะเริ่มมีอะครับ
ตอนนี้รถตู้พาผมมาทิ้งที่สถานีรถไฟชุมพร เป็นจุดที่ผมจะรับรถมอเตอร์ไซค์ ถ้าถามว่าอยู่ส่วนไหน ของชุมพรตอบเลยว่าไม่รู้ครับ ฝนก็ตก อันนี้จะเป็นรถที่ผมเช่านะครับ ของชุมพร วันละสองร้อยห้าสิบมัดจำสองพัน เดี๋ยวพี่เขาจะพาไปดูจุดคืนรถที่จะคืนวันกลับ ไปทางไหนครับพี่ตอนนี้
แป๊บเดียวได้แล้วค่ะ
นี่จะเป็นอาหารมื้อแรกของผมที่ชุมพรอย่างเป็นทางการ บินมาแต่เช้าแต่เพิ่งได้กินเที่ยง เนื่องจากมี ปัญหานิดหน่อยเรื่องการเดินทางของคิวรถตู้ แต่ก็ทุกอย่าง ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ เดี๋ยวมาชิมมื้อแรกของผม เป็นร้านเก่าแก่ของชุมพรทางเจ้าของมอไซค์ที่เราเช่าเขาแนะนำมาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ เดี๋ยวจะลองชิมดูว่าเป็นไง เป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบแล้วก็เกี๊ยวน้ำ อืม น้ำที่ราดมาของข้าวหมูแดงหวานอร่อยนะครับ ส่วน หมูกรอบ กรอบ นุ่ม ใช้ได้เลย ข้าวหมูแดงหมูกรอบร้านนี้ เดี๋ยวมาชิมเกี๊ยวน้ำแบบไม่ปรุงเลยนะครับ อืม ก็ พอได้ เกี๊ยวน้ำไม่ได้เด่นอะไรมาก ผมว่าตัว ข้าวหมูแดงหมูกรอบเนี่ยคือตัวชูโรงของทางร้าน
หลังจากที่อิ่มมื้อแรกเสร็จ ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์เรื่อยๆแบบไม่เร่งรีบ เพื่อหาโรงแรมที่ผมจะเช็คอินในวันนี้ ผมรู้สึกว่ามีความสุขแบบบอกไม่ถูกที่เลือกเดินทางคนเดียว กลับกลายเป็นเรื่องสนุกและตื่นเต้นมาก จนลืมความกลัวที่ตั้งไว้ตอนแรกไปเลย
คืนแรกที่ชุมพรผมพัก Hop Inn นะครับ จริงๆมันก็มีโรงแรมเยอะแหละชุมพร แต่ผมเลือกที่ตรงนี้เพราะว่าทำเลดีนะ ออกไปก็ของขายเต็มเลยแล้วก็เซเว่นด้วยเนี่ยแหละที่ชอบตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะไปเช็คอินก่อนตอนนี้มันเที่ยงไม่รู้เขาจะให้เช็คอินหรือยัง หรือว่าบ่ายสอง ที่พักคืนหนึ่งสำหรับ Hop Inn ที่ผมจองก็รวม แวตทุกอย่างแล้วก็ไม่เกิน เจ็ดร้อย
และห้องพักที่ผมพักนั้น ถือว่าโชคดีมากที่เลือกพักโซนนี้ เพราะติดกับสิ่งอำนวยความสะดวกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นหรือร้านอาหาร ของกินก็หาง่ายมาก ทั้งกลางวันและกลางคืน แถมคุณภาพห้องก็ไม่ได้แย่ พอให้ผมได้ซุกหัวนอนไปหนึ่งคืน ที่ชุมพร
โลกมันกลมหรือโฮมเจ็ตตีนะครับ ต่างคนต่างมาจากกทมแต่มาบังเอิญเจอชุมพรหน้าโรงแรม
อยู่กทมไม่เจอนะ
มาเจอที่ชุมพร
เจอเนี่ย เจอตรงเนี้ยเลี้ยวมาแล้วเจอเลยเนี่ย
คือถ้าช้ากว่าเดิมอีกนิดนึง หรือไปกว่าเร็วกว่าเดิมอีกนิดนึงก็คงไม่ได้เจอ
ก็ไม่เจออืม
นี่คือโลกมันกลมจริงๆของกลุ่มเวสป้า
ฝากด้วย ร้านนัตตี้นาย
กำลังมานะ
ฝากไว้นะ
กำลังมา
กำลังมา
ลงใต้ทั้งที จะไม่ลองกินติ่มซำก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะติ่มซำถือว่าเป็นอาหารกินเล่นหรือจะเป็นอาหารมื้อหลัก ก็ขึ้นอยู่ที่ความชอบใจในการกินของแต่ละคน แต่สำหรับผมเอง ผมอยากจะลองทุกอย่างที่รู้สึกว่าไม่เคยลอง และติ่มซำร้านนี้ก็ไม่ทำให้ผมผิดหวังจริงๆที่ได้แวะมาลองกิน ราคาต่อถาดก็แค่ ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท ถือว่าไม่แพงมาก และก็คุ้มกับรสชาติที่ได้กลับมาผมยังเดินทางต่อไปอีกสำหรับวันนี้ ตั้งใจจะไปเขียนไดอารี่อีกหนึ่งที่บนเขามัสซี จากที่พักที่ผมอยู่ไปที่เขามัสซี อยู่ห่างไปประมาณ สิบห้า กิโล นั่งเงียบๆคนเดียว จิบกาแฟไป เขียนไดอารี่ไป เล่าความสุขที่กำลังเห็นอยู่ข้างหน้าลงในสมุดเล่มน้อยของผม พร้อมกับสักขีพยานเป็นภาพเล็กๆของกล้องโพลารอยด์ที่จะเอามาลงในไดอารี่ และนี่เองก็คงเป็นคำตอบในการตัดสินใจมาเที่ยวเมืองรองครั้งนี้ ผมคงไม่ต้องตอบและหาเหตุผลใดๆ เพราะคำตอบมันอยู่ข้างหน้าผมแล้ว
ข้างหลังที่เห็นนะครับก็จะเป็น เรือรบหลวงของกรมหลวงชุมพรนะครับ เป็นเรือลำแรกของไทยเราที่มี ที่เอาไว้ต่อกรกับต่างชาติสมัยก่อน ตอนนี้ก็ปลดประจำการละ มาชุมพรจะไม่มาสักการะ กรมหลวงก็เหมือนจะมาไม่ถึงนะครับ ก็เลยมา ดูเรือแล้วก็แวะมาสักการะบูชา กรมหลวงหน่อยครับ
มื้อดึกวันแรกของชุมพร ผมก็ขับรถไปเรื่อยๆ ถูกใจร้านไหนก็จะนั่ง ไม่ได้มีร้านตายตัวหรือทำการบ้านเรื่องอาหารใดๆของชุมพรมาก่อนเลย จนมาเจอกับร้านเล้งร้านนี้ เห็นคนกินเยอะ ก็เลยลองเข้าไปดูบ้าง ราคาถือว่าแพงเอาเรื่องสำหรับผม มีเล้งอยู่สองชิ้นในราคาเจ็ดสิบบาท แต่ก็เข้าใจได้ว่าช่วงนี้ข้าวของมันแพง แต่ก็แค่แอบสงสัยว่าชุมพรไม่น่าแพงกว่ากรุงเทพ นักเดินทางอย่างเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าสิ่งที่กำลังพบเจอข้างหน้าจะเป็นยังไง อาหารจะอร่อยไหม ผู้คนจะใจดีหรือเปล่า อย่างร้านนี้ที่ผมได้แวะ เจ้าของชื่อว่าพี่อ้อม เขาขายพวกของทอด ไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายหรือไก่ทอด ผมก็ได้นั่งคุยกับพี่เขาพักใหญ่ แต่ด้วยเวลามันถูกบีบเข้ามา เลยทำให้ผมต้องออกจากร้านนี้ไปหาร้านอื่นต่อ ผมพยายามจะซึมซับอาหารทุกอย่างในคืนนี้ที่ชุมพร และบัวลอยร้านนี้ถือว่ากลางๆไม่ได้อร่อยมากสำหรับผม แต่ก็ไม่ได้แย่ถึงขั้นกินไม่ได้ แต่ยังดีที่มีที่ให้ผมได้นั่งเขียนไดอารี่ความสุขคืนนี้ที่ผมได้พบเจอทั้งหมด ทั้งผู้คน สถานที่และอาหาร เช้าวันใหม่ หลังจากผมตื่นนอน ผมได้ออกตามหาร้านคาเฟ่ที่ติดอยู่ริมทะเล อยากจะไปนั่งกินกาแฟ ดูทะเล ฟังเสียงคลื่น และร้านนี้เองก็ตอบโจทย์ผมได้มาก ทั้งเงียบ ทั้งสงบ และก็ติดริมทะเล เลยอดใจไม่ได้ที่จะนำกล้องโพลารอยด์ขึ้นมาบันทึกภาพแห่งความสุขที่ผมกำลังพบเจอข้างหน้า ดูสิ มันเงียบสงบแค่ไหน มีแค่ต้นมะพร้าว และก็มีแค่เรือที่จอดเอาไว้ แล้วผมเองก็ไม่พลาดที่จะจดลงไดอารี่ว่าสิ่งที่ผมกำลังพบอยู่ข้างหน้านั้น มันช่างมีความสุขและสงบมากแค่ไหน
ทางเข้าโฮมสเตย์
คืนที่สองผมเปลี่ยนที่นอน ตัดสินใจมานอนที่โฮมสเตย์ อยากซึมซับบรรยากาศความเป็นบ้านๆของเมืองชุมพร และนี่ก็คือทางเข้าไปที่โฮมสเตย์ มันอาจจะดูซับซ้อนและน่ากลัวไปซะหน่อย แต่เชื่อเถอะว่าเมื่อมาถึงที่พักแล้ว ทุกคนจะลืมความซับซ้อนนั้น ความยากลำบากทั้งหมด ขณะเข้ามา และนี่เป็นห้องพักของผมในคืนนี้ ราคาคนละ ห้าร้อย บาทต่อคืน แต่จะเป็นห้องส่วนตัว แต่ถ้าในราคา สามร้อย บาทต่อคืน จะเป็นห้องส่วนรวม และถ้าคืนละ แปดร้อย บาท จะเป็นเตียงขนาดใหญ่ มีทั้งหมด สาม ราคา และตัวข้างในห้องที่ผมอยู่ จะเป็นห้องน้ำส่วนตัว มีสบู่ยาสระผมให้ แต่จะไม่มีผ้าเช็ดตัว แต่ถ้าหากใครลืมมา ก็สามารถบอกทางเจ้าของหรือพี่จ๋าได้ และนี่จะเป็นภายนอกทั้งหมดของรับลมชุมพรโฮมสเตย์ เราไปในวันที่เรือเทียบฝั่ง เลยสามารถข้ามไปถ่ายรูปเล่นกับเรือได้ แวะไปดูชีวิตของพี่น้องที่ทำอาชีพประมง จากนั้นผมก็เข้ามาตัวข้างในของโฮมสเตย์ โฮมสเตย์ก็คือบ้านที่มีเจ้าของอยู่แล้ว เราเป็นผู้มาขออาศัยอยู่ มันอาจจะดูไม่ได้ถูกเซตหรือทำอะไรให้ดูสวยเหมือนกับโรงแรม แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีระเบียบหรือสกปรก ผมตั้งใจจะไม่ออกไปไหนเลยสำหรับคืนที่สองของชุมพร ตั้งใจจะนอนโง่ๆ แล้วก็นั่งเขียนไดอารี่ของผมไปตลอดทั้งวัน และตลอดทั้งวันที่ผมอยู่โฮมสเตย์แห่งนี้ มันเพลินดีนะ ที่ในชีวิตเรานานๆทีจะได้อยู่กับความสงบแบบนี้ ไม่ต้องทำอะไรแบบเร่งรีบ หรือที่ทุกคนเรียกกันว่า slow life
มีตรวจคนเข้าเมือง มีจัดหางาน มีกรมประมงทุกอย่างรวมอยู่ตรงนี้ ใช่ก็คือเราต้องแจ้งเราจะเข้าที่ไหนสมมติเราจะเข้าทำงานเป็น
ส่วนเรื่องอาหารไม่ต้องเป็นกังวลใดๆเลยว่าต้องออกไปซื้อด้วยตัวเอง เพราะพี่จ๋าที่เป็นเจ้าของโฮมสเตย์จะคอย support เราคอยถามเราตลอดว่าอยากกินอะไรไหม อยากไปไหนหรือเปล่า แต่ผมก็ตอบพี่จ๋าไปว่าผมไม่อยากไปไหนเลยครับพี่สำหรับวันนี้ผมอยากอยู่ที่นี่ให้นานที่สุด ยังไงผมรบกวนให้พี่สั่งอาหารให้ผมแล้วกัน เพราะมันนานแค่ไหนแล้วที่ชีวิตผมไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ แบบนี้ที่ว่าคือการนั่งกินอาหารแบบไม่ต้องรีบ อยู่กับความช้าๆ อยู่กับวิถีบ้านๆ หลังจากตื่นนอนก่อนจะกินอาหารมื้อเช้าที่ทางรับลมชมคลองจัดให้ผม พี่จ๋าก็ได้ขอให้เราช่วยจดคำแนะนำหรือคำติชมลงในสมุดทางโฮมสเตย์ให้หน่อย ผมก็ไล่อ่านไปเรื่อยๆ ดูทุกคนที่ผ่านเข้ามาว่าจดอะไรกันลงไป แต่ก็ได้มาสะดุดกับกระทู้หนึ่งที่ถูกเขียนลงไปพร้อมกับภาพฟิล์มโพลารอยด์ที่ถูกแปะทิ้งไว้ให้เป็นความทรงจำ ผมรู้สึกว่ามันเพลินมากกับการไล่อ่านไดอารี่ของใครหลายๆคน บางคนก็เหมือนเอาเรื่องของผมลงไปเขียน แต่บางคนเขียนเหมือนรอให้ผมได้มาอ่าน และนี่คือกาแฟเวียดนามของทางโฮมสเตย์ที่ให้เราได้กินกันสำหรับมื้อเช้า รวมถึงโจ๊กและปาท่องโก๋ ส่วนผมเองยังรู้สึกเพลินกับการอ่านไดอารี่ของทุกๆคนที่ผ่านเข้ามา แทบจะไม่มีกระทู้ไหนเลยที่บอกว่าที่นี่ไม่ดี ที่นี่ไม่โอเค สำหรับผมเองกล้ายืนยันได้ว่ามันคุ้มค่ามากที่ผมได้ออกเดินทางคนเดียวในครั้งนี้ และได้มาพบเจอกับคนดีๆที่ชุมพร
เกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้น อย่าปล่อยมันสังกตายไปวันๆ ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะ มีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่ไม่เหมือนคือความ